สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน ชั่วโมงนี้พบกับคุณครูนก ในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มาตรฐานตัวชี้วัด ท หนึ่งจุดหนึ่ง ป หนึ่งทับหนึ่ง อ่านออกเสียงคำ คำคล้องจอง และข้อความสั้นๆ ท หนึ่งจุดหนึ่ง ป หนึ่งทับสอง บอกความหมายของคำและข้อความที่อ่าน ท สองจุดหนึ่ง ป หนึ่งทับหนึ่ง คัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อ่านสะกดคำและอ่านเป็นคำที่ประสมสระอะได้ถูกต้อง สอง เขียนสะกดคำที่ประสมสระอะได้ถูกต้อง สระอะเป็นสระเสียงสั้น สระอะ อะ เขียนไว้ข้างหลังอักษรควบอักษรนำ เมื่อมีตัวสะกดจะใช้รูปไม้หันอากาศ เขียนไว้ข้างบนพยัญชนะตัวที่สอง กิจกรรมพัฒนาความรู้ อ่านอักษรควบอักษรนำสระอะ กระ สะกดว่า กรออะ กระ ตระ สะกดว่า ตรออะ ตระ ประ สะกดว่า ปรออะ ประ พระ สะกดว่า พรออะ พระ กรัง สะกดว่า กรออะ งอ กรัง กรัด สะกดว่า กลออะ ดอกรัด กลับ สะกดว่า ก ล อะ บ กลับ กวัก สะกดว่า ก ว อะ ก กวัก ขัง สะกดว่า ข ล อะ งอ ขลัง ขลัด สะกดว่า ข ล อะ ด ขลัด ขลับ สะกดว่า ข ร อะ บ ขลับ ขวัก สะกดว่า ข ว อะ ก ขวัก ขวัญ สะกดว่า ข ว อะ ย ขวัญ ครับ สะกดว่า ค ร อะ บ ครับ ครัด สะกดว่า ค ร อะ ด ครัด คลัง สะกดว่า ค ล อะ งอ คลัง ควัก สะกดว่า ค ว อะ ก ควัก ควัน สะกดว่า คอ วอ อะ นอ ควัน ตรัง สะกดว่า ตอ รอ อะ งอ ตรัง ปรัก สะกดว่า ปอ รอ อะ กอ ปรัก ปรับ สะกดว่า ปอ รอ อะ บอ ปรับ ผลัก สะกดว่า ผอ ลอ อะ กอ ผลัก ผลัน สะกดว่า ผอ ลอ อะ นอ ผลัน พลัน สะกดว่า พอ ลอ อะ นอ พลัน พลับ สะกดว่า พอ ลอ อะ บอ พลับ หนัก สะกดว่า หอ นอ อะ กอ หนัก หมัก สะกดว่า หอ มอ อะ กอ หมัก หยัก สะกดว่า หอ ยอ อะ กอ หยัก หลัก สะกดว่า หอ ลอ อะ กอ หลัก หลัง สะกดว่า หอ ลอ อะ งอ หลัง หลัด สะกดว่า หอ ลอ อะ ดอ หลัด หลับ สะกดว่า หอ ลอ อะ บอ หลับ กิจกรรมพัฒนาความรู้ รู้จักความหมายของคำสระอะ กระ คือจุดด่างดำที่เกิดบนใบหน้าหรือผิวหนังส่วนต่างๆของร่างกาย เช่น ลำคอ แขน ขา มีลักษณะเป็นสีน้ำตาลอ่อนไปจนถึงน้ำตาลเข้ม กลัด เสียบขัดด้วยของแหลมไม่ให้หลุด เช่น กัดเข็มกลัด กัดไม้กัด กวัก อาการที่ใช้สิ่งแบนๆ พุ้ยเข้าหาตัว ยกแขนแล้วใช้ฝ่ามือวักเข้าหาตัว เพื่อเป็นสัญญาณว่าให้เข้ามาหา เรียกว่า กวักมือ ขลัง มีกำลังหรืออำนาจที่บันดาลให้สมประสงค์ มีอำนาจศักดิ์สิทธิ์ เช่น ของขลังเครื่องรางชิ้นนี้ขลังมาก ครับ คำขานรับหรือคำลงท้ายอย่างสุภาพของผู้ชาย ควัน สิ่งที่เห็นเป็นสีดำ เทา หรือขาว คล้ายหมอกลอยออกมาจากการเผาไหม้ ปรับ คือบอก เล่า เปรียบเทียบโทษทางอาญาที่ผู้ต้องโทษจะต้องชำระเงิน ตามจำนวนที่กำหนดไว้ในคำพิพากษาต่อศาล เรียกว่า โทษปรับ ผลัก ใช้มือดันออกไปให้พ้นตัวหรือให้เคลื่อนไปข้างหน้า เช่น ผลักประตู ผลักก้อนหิน พลับ ชื่อไม้ต้นคล้ายตะโก ผลกินได้ เรียกว่ามะพลับ หนัก มีน้ำหนักมาก เช่น ของหนัก มาก เช่น กินหนัก งานหนัก หนัง ส่วนผิวนอกของร่างกายที่ห่อหุ้มเนื้ออยู่ หนังสัตว์ที่นำมาทำเป็นของใช้หรืออาหาร เช่น กระเป๋าหนัง หมัก แช่ไว้ เก็บทิ้งไว้ เช่น หมักหมู หยัก คือคดงอ ไม่ตรง เช่น เขียนเส้นหยักๆ หลัก เสาที่ปักไว้ ที่ผูก ที่ยึด ที่มั่น เช่น หลักผูกเรือ เครื่องหมาย เครื่องกำหนด เช่น หลักกิโลเมตร หลักเขต หลัง ส่วนของกายที่ตรงข้ามกับหน้าอก ด้านที่อยู่ตรงข้ามกับด้านหน้า หลับ อาการพักผ่อนของร่างกายที่ทำให้รับรู้สภาพแวดล้อมน้อยลง กิจกรรมตรวจสอบความเข้าใจ ฉันมีชื่อว่าอะไร ข้อหนึ่ง กอไก่ กรัด ขอไข่ ผลัด คอควาย หลัด ข้อหนึ่งตอบกอไก่ กรัด ข้อสอง กอไก่ กวัก ขอไข่ ขวัก คอควาย ควัน ข้อสองตอบข้อกอไก่ กวัก ข้อสาม กอไก่กรัง ขอไข่ขลัง คอควายหนัง ข้อสามตอบข้อขอไข่ขลัง ข้อสี่ กอไก่กวัก ขอไข่ ขวัก คอควาย ควัน ข้อสี่ตอบข้อคอควาย ควัน ข้อห้า กอไก่หนัก ขอไข่หมัก คอควายหยัก ข้อห้าตอบข้อกอไก่หนัก ข้อหก กอไก่หนัก ขอไข่หมัก คอควายหยัก ข้อหกตอบข้อขอไข่หมัก ข้อเจ็ด กอไก่หนัก ขอไข่หมัก คอควายหยัก ข้อเจ็ดตอบข้อคอควายหยัก ข้อแปด กอไก่หลัก ขอไข่หลัง คอควายหลับ ข้อแปดตอบข้อกอไก่หลัก ข้อเก้ากอไก่หลัก ขอไข่หลัง คอควายหลับ ข้อเก้าตอบข้อขอไข่หลัง ข้อสิบกอไก่หลัก ขอไข่หลัง คอควายหลับ ข้อสิบตอบข้อคอควายหลับ ค่ะ ชั่วโมงนี้คุณครูก็ต้องขอชมเชยนะคะสำหรับนักเรียนที่มีความตั้งใจในการอ่านคำอักษรควบอักษรนำสระอะ แล้วขอชมเชยสำหรับคนเก่งที่สามารถตอบคำถามได้ถูกต้องครบถ้วนทุกข้อ ชั่วโมงนี้คุณครูขอฝากไว้เท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ